สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาทดลองนะครับต่อยอด กับทุเรียนเม็ดนะครับนี่ ปากแล้วก็เสียบเลยนะครับเอายอดที่อ่อนๆมาเสียบ ลองดูแล้วก็เอาถุงพลาสติกนี่ครอบไว้นะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้มันยังเป็นหัวเม็ดอยู่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็ทดลองนะครับทดลอง อันนี้เป็นเม็ดนะครับ นี่เป็นเม็ดของพวงมณีกับ กับนก นกหยิบนะครับ เนี่ยอันนี้ที่ช้อนก็คือนกหยิบนะครับ นกหยิบแล้วก็ มีมีหลง อันนี้ผมต่อหลง ต่อยอดหลงนะครับ ต่อยอดหลงที่ ที่ที่ที่ยอดมันตายนะครับที่ทุเรียนที่ยอดมันตายผมก็เลยเอา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะดู เป็นงานวิจัยนะครับเป็นงานทดลอง เห็นไหมครับมัน นี่ฮะนี่ยอด นี่รากที่มัน มันเหลืออันนี้ยอดที่มันตายเนาะที่เขาต่อหมอนทอง แต่ รากเขายังยังชื้นอยู่ยังสดชื่นอยู่ผมก็เลย มันแตกใบหน่อยๆแต่ผมก็เลยมาบากบากแล้วก็ บากแล้วก็เสียบเสียบเอ่อหลงหลงนะครับตัวนี้ เป็นหลงนะครับเป็นหลงลับแลนะครับ แล้วก็เอาถุงครอบเพื่อจะทำเป็น สุญญากาศนะครับ แล้วก็ ตัด ตัดใบไม่ให้คายน้ำเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันแตกมันเริ่มแตกมาแล้ว ทำไว้ข้างๆบ้านนะครับ อันนี้จะครอบถุงไว้ ครับตอนนี้รากมันเอ็นผมก็เลย ก็เลยเอ็นเอ็นตามภาพ นี้ผมจะปิดไว้ครับเพราะว่า จะให้มันเป็นสุญญากาศนะครับไม่ให้อากาศเข้า เดี๋ยวอีกสักสิบวันสิบห้าวันจะมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เหมือนกันอันนี้ผมทดลองแบบ แบบไม่ตัดใบนะครับอันนี้ครอบไว้ก่อน <coughs> อันนี้ผมมา มาชำไว้นะครับของพ่อที่ที่ที่ทาบให้นะครับ นี่ฮะ ก็สดชื่นนะครับสดชื่นแล้วแล้วก็ไอ มีตัวนี้ที่ที่มัน มันแตกแตกยอดใหม่นะครับ ก็มีใบต้นนี้ก็จะกำลังแตกยอดนะครับ ถ้าเขาแตกยอดอย่างนี้แสดงว่าราก รากเขากำลัง กำลังเดินนะครับอันนี้จะมีใบใบของ ของเม็ดของเขาอยู่นะครับเขาแตกตรงนี้ นี่ ผมเด็ดออกผมเด็ดยอดออกนะ นี่ฮะรอยทาบ ที่ที่คุณพ่อสยามทาบให้นะครับ ก็มี มีจักรจันทร์ดูเหมือนกันนะ <coughs> อันนี้ อันนี้กิ่งกิ่ง กิ่งตอเล็กนะครับแต่ว่าดูพอแต่ตออันใหญ่มาก ใหญ่มากเลยยาวนะครับเห็นไหมยาวเฟ้ยไปนู่นเลยดูใบ นะครับอันนี้มันก็เกินไปนะครับใหญ่เกินไปนิดนึงนะครับ ควรที่จะเอามาต่อประมาณนี้นะ ประมาณนี้สักคืบสองคืบก็พอนะครับวันนี้มันยาวเกินไปนิดนึง ทำให้รากดูดอาหารมาไม่พอไม่ทันนะครับ ต้นนี้มันรู้สึกมันดี มันมันมันแตกมีมีการแตกยอดนะครับก็รู้สึก ก็ดีนะครับเนี่ยตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปเตรียมดินแล้วก็ปลูกนะครับอันนี้คือการ ทดลองทำกล้าพันธุ์ใช้เองนะครับแบบประหยัด อันนี้ อันนี้สดนะครับเห็นไหม นี่รอยทาบเนี่ยรอยทาบ ที่จริงน่าจะทาบประมาณนี้ นี่ทาบประมาณนี้ก็ได้ นะครับ นี่ อ่ะ นะครับก็เลยพามาชมนะครับ ว่าผมกำลัง ขยายพันธุ์อยู่ข้างๆบ้านนะครับ ยามว่างก็มาเสียบ ถ้าอันนี้ถ้ามันแตกขึ้นมาผมก็เอามาเสียบได้เลย ตอนนี้มันกำลัง มันกำลัง ปักอยู่เห็นไหมครับนี่นี่ผมดึงออกมานี่ เห็นไหมขาวๆมันเริ่มที่จะแทงรากแล้ว นี่เอาไว้สิ่งนี้แล้วก็ มันอันนั้นคือรากมันมันจะทิ่มไปแล้วก็มันก็จะจะถอดหมวกแล้วเราก็เอาเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาครอบไว้ เพื่อเป็นสูญญากาศนะครับอัน เป็นทุเรียนเม็ดที่เรากินนี่แหละครับหมอนทองอะไรก็ได้ แล้วก็เอามามันจะแข็งแรงกว่าถ้าเป็นเม็ด อันนี้หมอนทองที่ซื้อมา ต้นละหกสิบบาท นี่ครับ หลงก็เอาจากต้นนั้นแหละครับหลง อยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวพามาดูทุเรียน ข้างบ้านหน่อย ที่เคยถ่าย ทีนี้ติดลูก สี่ห้าลูกอยู่นะครับ นะครับนี่ ไม่ได้ทำอะไรมาเลย เดี๋ยวมาพามาดูชม นี่ครับ นี่มีลูกแล้วนี่ลูก ลูกประมาณสองกิโลนะครับมีเป็นไซส์ เป็นเป็น เป็น บี สองภู สามภูสองภูสองภูสองเม็ด นะครับอยู่ประมาณสามกิโลนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนก่อนมีไหม โอ้มีเนี่ย สามสี่ลูกอยู่ นะครับ ทุเรียน ข้างบ้านนะครับ อ่า วันนี้พามาชมแค่นี้ เมื่อกี้ผมกลับมาจากฉีดยารานะครับ ก็ประมาณสี่สามโมงครึ่งผมก็ปล่อยไปห้าร้อยลิตร เป็นยารานะครับ เดี๋ยวพาไปชมทุเรียนข้างบ้าน นะครับ อันนี้อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับการต่อ หลงลับแลนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์อยู่นี่นะครับ ผมเอาแหนงมันมา <coughs> นี่ครับ หลงลับแลนะครับ นี่ เนี่ยผมเอายอดนี่แหละ เอาไปต่อนะครับ เอาไปเสียบเอาไปทาบ นี่ ตอนนี้กำลังแตกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าติดยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ